ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการท่านรองนะคะเลขาธิการทางด้านหน้านะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ นะคะขออนุญาตค่ะ
ก็ต้องบอกนะคะกิจกรรมในวันนี้จริงๆเราใช้คำว่ากิจกรรม สปส.ห่วงใยลูกจ้างผู้ประกันตนเดินทางปลอดภัยตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งตรงนี้ค่ะวัตถุประสงค์ก็คือจะเราจะเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้รู้จักสำนักงานประกันสังคมสิทธิประโยชน์ต่างๆตั้งแต่ถ้าเราเข้าไปเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเราได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างการใช้แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ เวลาที่เราจะติดต่อประกันสังคมเวลาเราจะใช้สิทธิต่างๆเราสามารถดำเนินการผ่านช่องทางไหนได้บ้างตรงนี้ก็เลยจัดเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่มีเทศกาลที่มีการเดินทางตลอดระยะเวลาที่ยาวนานจากการเดินทางเนี่ยเราก็โอกาสที่มีเจ็บป่วยขณะเดินทางก็ได้หรือเกิดอุบัติเหตุขณะเดินทางได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเน้นย้ำก็คือว่าในช่วงที่เดินทางท่านพกบัตรประชาชนหนึ่งใบเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุเช่นเจ็บป่วยโดยไม่คาดฝันหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามเราสามารถใช้บัตรประชาชนให้เข้ารักษาในสถานพยาบาลที่ไม่ใช่สิทธิ์ตาม เวลาปกตินะคะซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วหลังจากนั้นในช่วงเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเราก็แจ้งให้กับทาง ทางผู้ประกันตนเองก็ได้หรือว่าญาติก็ได้แจ้งไปยังโรงพยาบาลที่เป็นสิทธิ์ตามสิทธิการรักษาเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะประชาสัมพันธ์แล้วท่านจะได้รู้ว่าสิทธิประโยชน์มันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่เราส่งเงินสมทบมาแล้วเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ตั้งเจ็ดสิทธิประโยชน์ท่านอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม หกแปดจนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด มีนาหกเก้า ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถเลือกสถานพยาบาลใหม่ได้แต่ก็ต้องไปดูนะคะว่าสถานพยาบาลบางแห่งมันก็อาจจะมีผู้ประกันตนที่เต็มอยู่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนเลือกสถานพยาบาลที่ใช่ที่ชอบของเราได้สามารถดูจากแอปพลิเคชันเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราเป็นเรื่องทั้งสิทธิประโยชน์สิ่งที่ท่านจะยื่นแบบคำขออะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูทั้งในระบบเว็บแอปพลิเคชันหรือกระทั่งเราใช้หนึ่งห้าศูนย์หกกดหนึ่งเข้าไปถามก็ได้สิทธิต่างๆเนี่ยเราสามารถเป็นสายด่วนมันกดง่ายและทำฟันเนี่ยอยู่เก้าร้อย เก้าร้อยบาทต่อต่อต่อปีนะคะแต่ว่าอาจจะต่ำกว่านี้หรืออะไรนี้ก็ได้ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นช่วงภายในสิ้นปีนี้ก็อยากถ้าเกิดท่านเชิญชวนก็คือขอไปใช้สิทธิ์ถ้ามีโอกาสใช้สิทธิ์นะแต่ไม่ได้เพราะเนื่องจากเงินสิทธิ์นี้มันไม่สามารถสมทบไปปีหน้าได้